ทุกนี้เนี่ยในเกม Genshin เนี่ยผมมีตังค์อยู่ประมาณ ห้า ล้านมอล่ากว่าๆเลยนะครับซึ่งก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็คนมันรวยไงนะเออมีตังค์เยอะนะครับซึ่ง ห้า ล้านกว่ามอล่าเนี่ยผมก็ว่าเยอะมากเลยนะครับสำหรับผู้เล่นที่อย่างผมเนี่ยก็คือใกล้ๆถึงจุดจบของเกมแล้วนะครับก็คือไม่ค่อยได้ใช้ตังค์แล้วใช้ตังค์อีกทีนึงเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการอัพตัวละครใหม่ๆซะมากกว่านะครับผมก็เลยมองกลับมาว่าเออผมมีตังค์เยอะขนาดนี้เนี่ยแล้วใครมันเป็นคนที่รวยที่สุดในเกมวะเออนะครับน่าคิดอยู่เหมือนกันนะครับผมก็เลยลองไปสืบเนื้อเรื่องดูในเกมนี้เนี่ยว่ามันมีใครที่แบบค่อนข้างรวยๆอยู่บ้างนะครับต้องบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยเนื้อเรื่องของเกมเนี่ยก็ไม่ได้บอกนะครับว่าแต่ละตัวละครเนี่ยมีตังค์อยู่กี่มอล่าหรือมีความรวยเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลในคลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกับความเป็นจริงมากนะครับก็เอาเป็นว่าดูขำๆไปแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก่อนจะเริ่มกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่คนแรกนะครับคนที่เรียกได้ว่าใครเห็นก็ว่ารวยนะครับอย่างชายนั่นเองชายเนี่ยนะครับอย่างในเนื้อเรื่องเลยเนี่ยก็คือช่วงที่เราเนี่ยกำลังหาธูปเทียนเนี่ยเพื่อไปเชิญเทพเจ้ามอแลกกลับมาเนี่ยเราก็ได้เดินทางตามหาของต่างๆกับจงหลีไปทั่วเมืองเลยนะครับซึ่งทุกที่ที่เราไปเนี่ยพอเราซื้อเสร็จแล้วก็ต้องจ่ายตังค์ใช่ไหมซึ่งจงหลีเนี่ยก็บอกว่าเขาลืมเอาตังค์มาทุกครั้งเลยนะครับจงหลีอาจจะถนัดเป็นเรื่องของการสแกนจ่ายพร้อมเพย์นะครับก็คือถ้าในเมืองลีเย่เนี่ยเขาสแกนจ่ายได้เนี่ยจงหลีอาจจะจ่ายให้เราก็ได้นะครับ ซึ่งทุกๆครั้งที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยชายก็โผล่มาแล้วก็เอาตังค์มาให้เราจ่ายตลอดเลยรวมถึงครั้งนึงเนี่ยที่เราได้ไปที่ร้านขายยาของหมอใบชูนะครับซึ่งหมอใบชูเนี่ยก็ได้ขายธูปให้เราในราคาประมาณสามล้านมอล่าเลยนะครับซึ่งราคาเนี่ยมันมหาโหดมากเลยแล้วเนี่ยไม่สามารถหาตังค์มาจ่ายได้แน่นอนแต่ชายก็ช่วยเราต่อราคาหมอใบชูเหลือประมาณสองล้านเก้านะครับซึ่งชายเนี่ยก็ได้ออกตังค์จ่ายให้เราไปเลยซึ่งตัวละครเรากับจงลีเนี่ยก็ค่อนข้างไถ่ตังค์ชายมาค่อนข้างเยอะนะครับสาเหตุที่ชายรวยได้ขนาดนี้เนี่ยก็ตอบได้ไม่ยากเลยนะครับเพราะว่าชายเนี่ยเป็นหนึ่งในฟาทุยฮามิงเกอร์นั่นเองซึ่งตังค์ที่ชายเอามาให้เราเนี่ยก็จะเป็นตังค์ที่อยู่ในแผนของเนื้อเรื่องของชายอยู่แล้วนะครับ ยังอยู่กันที่ลี่เย่อยู่นะครับก็จะบอกเลยว่าคนที่กำลังจะพูดถึงต่อไปนี้เนี่ยก็จะเป็นคนที่เรียกได้ว่ารวยสุดในโลกเทเวตแล้วนะครับจะไปรวยได้ไงล่ะครับเพราะว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นถึงผู้นำเมืองที่เรียกได้ว่าเป็นเมืองของการค้าขายเลยแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นเมืองที่ค่อนข้างรวยที่สุดในเกมแล้วนะครับซึ่งคนคนนั้นเนี่ยก็คือหนิงกวงนั่นเองหนิงกวงเนี่ยนะครับเริ่มต้นก็คือค่อนข้างจนเลยไม่ค่อยมีตังค์สักเท่าไหร่แต่ว่าด้วยธุรกิจของเขาเนี่ยที่เป็นเรื่องของการค้าขายเพชรนะครับทำให้หนิงกวงเนี่ยสามารถเข้าไปอยู่ในวงการของรัฐบาลเมืองลี่เย่นะครับแล้วก็ค่อยๆไต่เต้าตัวเองเนี่ยจนขึ้นเป็นผู้นำของเมืองลี่เย่ได้นั่นเองเรื่องของระดับความรวยเนี่ยก็เรียกได้ว่าวัดค่อนข้างไม่ยากเลยนะครับเพราะว่าสถานที่ที่เป็นเกาะลอยฟ้าอย่าง Jade Chamber เนี่ยหนิงกวงก็ค่อยๆเก็บตังค์ตัวเองแล้วก็สร้างขึ้นมาเลยถึงแม้ว่า Jade Chamber อันแรกของหนิงกวงเนี่ยหนิงกวงได้ปล่อยลงไปทับหัวมังกรน้ำตายไปแล้วนะครับก็หนิงกวงเนี่ยก็ได้สร้าง Jade Chamber ขึ้นมาใหม่ด้วยการควักตังค์ตัวเองได้แบบง่ายดายเลยนะครับไม่ได้มีความเดือดร้อนเลยเรื่องตังค์มากนะครับก็เรียกได้ว่าหนิงกวงเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่าจะรวยที่สุดในเกมแล้วมั้งนะครับ ต่อมามากันที่เมืองซูมิรุกันบ้างนะครับอย่างตัวละครโดรินั่นเองโดริเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าน่าจะเป็นคนเดียวในเกมเลยมั้งนะครับที่เรียกได้ว่าค่อนข้างชอบโม้เรื่องฐานะความรวยของตัวเองพอสมควรเลยนะครับซึ่งสมัยก่อนสมัยที่โดริยังเด็กๆเนี่ยนะครับโดริเนี่ยอยู่ในครอบครัวที่ค่อนข้างมีความจนนะครับโดริก็เลยพยายามหาตังค์มาเลี้ยงตัวเองนะครับด้วยการที่หาของอะไรต่างๆเนี่ยมาขายในราคาที่ค่อนข้างเอากำไรสูงมากเลย ซึ่งของอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากได้เนี่ยแค่เรานึกขึ้นมาในหัวเนี่ยโดริก็มีขายให้เราแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นของทั่วไปเช่นพวกผักผลไม้ต่างๆนะครับหรือว่าของอัพต่างๆเนี่ยหรือว่าของที่มาจากตลาดมืดเช่นพวกอาวุธต่างๆเนี่ยโดริก็มีขายให้เราอยู่เหมือนกันนะครับที่พูดมาเนี่ยก็จะเป็นแค่ในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับส่วนในเรื่องของเกมจริงๆเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถเข้าไปในที่โดริแล้วก็ซื้อของอะไรได้นะครับด้วยความที่มีธุรกิจที่ทำกำไรดีขนาดนี้รวมถึงอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างมีทำเลที่ดีด้วยเนี่ยอย่างเช่นพอร์ตออรมอสนะครับที่เป็นพื้นที่ซื้อขายแลกเปลี่ยนระหว่างคนข้างในซูเมรุแล้วก็คนข้างนอกซูเมรุเนี่ยทำให้โดริเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างมีตังไหลผ่านตัวค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มากันต่อที่อินาซึมะนะครับผมคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีธุรกิจสำนักพิมพ์เป็นของตัวเองเลยซึ่งหนังสือของสำนักพิมพ์อันนี้เนี่ยก็จะมีชื่อเสียงไปทั่วทั้งเตเวตเลยนะครับ เจ้าของสำนักพิมพ์คนนี้ก็คือยายมิโกะนั่นเองหน้าที่ของยายมิโกะทุกวันนี้ที่มีหน้าที่ในเรื่องของการดูแลศาลแกรนารุคามิที่อยู่บนภูเขาของเมืองอินาซึมะเลยส่วนในเรื่องของธุรกิจของยายมิโกะเนี่ยนะครับก็อย่างที่พูดไปเลยก็คือจะมีในเรื่องของสำนักพิมพ์ยาเอะนั่นเองซึ่งก็จะเน้นผลิตในเรื่องของ light novel นิยายแล้วก็นิทานอะไรต่างๆซึ่งเราก็สามารถไปซื้อหนังสือจากร้านของยาเอะได้ตรงเมืองอินาซึมะเลยนะครับ ซึ่งเอเดนโชกุนเนี่ยก็เคยบอกไว้นะครับว่ายาเอะมิโกะเนี่ยค่อนข้างเอาจริงเอาจังในเรื่องของการเอากำไรจากหนังสือตัวเองมากๆเลย อีกทั้งยังพยายามไปจ้างนักเขียนจากนอกเมืองเช่นอัลเบโดหรือว่าสิงคิวเข้ามาร่วมงานกับสำนักพิมพ์ยาเอะด้วยนะครับ ต่อมาเราพูดถึงตัวละครสองพี่น้องอย่างคามิสโตะอายากะและคามิสโตะอายาโตะกันดีกว่านะครับสองตัวนี้เนี่ยถ้าถามว่ารวยขนาดไหนเนี่ยก็ค่อนข้างตอบยากนะครับเพราะว่าสองตัวนี้เนี่ยไม่เคยพูดถึงในเรื่องของเงินเลย แต่ด้วยความที่อายาโตะเนี่ยเป็นถึงหัวหน้าแคนคามิสโตะแล้วก็เป็นเจ้าของสำนักยาชิโร่ด้วยเนี่ยซึ่งก็จะเป็นหนึ่งในสำนักที่ทำงานให้อินาซึมะนะครับ อีกทั้งในลักษณะของบ้านคามิสโตะที่ค่อนข้างมีความยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็ดูหรูหรามากเลยเนี่ยก็น่าบอกเลยว่าอายาโตะเนี่ยก็น่าจะค่อนข้างมีตังพอสมควรเลยส่วนในเรื่องของอายากะเนี่ยนะครับอายากะเนี่ยก็จะเป็นคุณหนูของบ้านคามิสโตะเรื่องของระดับความรวยเนี่ยก็ไม่น่าจะห่างจากพี่เขามากหรอกนะครับแต่ว่าเรื่องของอายากะเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีนิสัยค่อนข้าง friendly นะครับรู้จักกับคนในเมืองไปทั่วเลยแล้วก็มีลักษณะของนิสัยที่ค่อนข้างขี้อายเป็นบางครั้งนะครับก็จะสรุปได้เลยว่าสองพี่น้องนี้เนี่ยก็น่าจะมีความรวยพอสมควรเลยในเมืองอินาซึมะนะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงเจ้าของโรงเหล้านะครับในเมืองวานแซดที่ค่อนข้างมีความโด่งดังมากเลยเนี่ยอย่างดีลุกนั่นเองเรามาดูธุรกิจของพ่อหนุ่มรูปหล่อคนนี้กันดีกว่านะครับอย่างแรกเลยเนี่ยดีลุกเนี่ยเป็นเจ้าของโรงเหล้าไดเวอร์นารีที่ค่อนข้างผลิตเหล้าได้ค่อนข้างมีคุณภาพและค่อนข้างเยอะแล้วก็ส่งออกไปทั่วทั้งเตเวตเลยอีกทั้งยังเป็นเจ้าของร้านเหล้าแองเจิลแชร์ในเมืองมอสแซดด้วยซึ่งดีลุกเองเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวเองเนียบมากๆเลยนะครับมีความเป็นแบบว่าสุภาพบุรุษแล้วก็มีความเป็นผู้ดีมากๆเลยทำให้ดีลุกเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความร่ำรวยที่สุดในเมืองมอสแตดแล้วแหละครับ ซึ่งทั้งหมดที่เพิ่งพูดมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับแล้วก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของในเรื่องของแต่ละตัวละครแล้วกันซึ่งทุกตัวละครเนี่ยมันก็ไม่ได้มีบอกหรอกครับว่าตัวละครนี้เนี่ยมีตังกี่โมล่านะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปซีเรียสกับข้อมูลอะไรพวกนี้มากนะครับก็ดูเอาสนุกเอาแล้วกัน จริงๆแล้วตัวละครที่ค่อนข้างร่ำรวยในเกม Genshin Impact เนี่ยค่อนข้างมีหลายตัวนะครับ ซึ่งมันก็มีอีกแบบว่าหลายๆตัวเลยเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นพวกจีนยูล่าอะไรอย่างงี้ที่มีฐานะทางบ้านที่ค่อนข้างรวยเนี่ย ซึ่งก็สามารถอนุมานได้ว่า สอง ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างรวยเหมือนกันนะครับ หรือว่าตัวอื่นเนี่ยที่มีธุรกิจส่วนตัวอื่นก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ถ้าใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันได้นะครับ ผมก็ก่อนที่เราจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็คลิปหน้าอยากดูเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
股間奥義。